มายังกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม HARU นะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวนะฮะ ก็จะมาเป็นมารีวิว เกม มิคุโซะไกบะหรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองฮะ ก็ อันนี้คือผมแบบเปิดตัวคลิปนะ ก็คือแบบผมแบบ เคยทำคลิปแล้วแหละแต่ ลบคลิปออกนะ เป็นคลิปเกี่ยวกับ Minecraft นะแต่ก็ลบออกนะ ผมจะแบบเป็นแนวแบบ cast เกมอนิเมะนะฮะ สอนโหลดเกมด้วยนะคะ ก็จะแบบ สอนนะฮะ สอนโหลด สอนเจสอนโหลด แล้วก็สอน วาดรูปนะ มีวาดรูปด้วยนะ ผมชื่อฮารุนะครับ HARU แปลว่าฮารุครับ เกิดวันที่ 28 ธันวาฮะพ.ศ. 2552 ฮะ อายุ 12 ปี เฮ้ย 11 ดิ ใช่ไหม เออ 11 ปีหน้าก็จะขึ้น 12 นะฮะ ก็ ผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะ เป็น EP เดี๋ยวจะมีสอนโหลดด้วยนะฮะ โอเคฮะ โอ้เขาคัด อยู่ตรงนั้น โอเคฮะ ผมจะมาสอนวาดรูปด้วยนะฮะ โอเค คลิป ผมบอกตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะว่าคลิปมาจันทร์ ถึงศุกร์แล้วก็ วันเสาร์นะฮะ แต่วันไม่รู้ ทุกวัน น่าจะทุกวัน นะน่าจะทำทุกวัน ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดทำทุกวัน ผมจะทำทุกวันนะฮะคลิป แต่ถ้าวันไหนก็ไม่ได้ทำก็ขออภัยด้วย อสูรทำไมอสูร ทยอยมา แล้วเกมแบบนี้ผม นึกถึงอะไรรู้ไหม ไอ้ลูกศรอย่างเงี้ย เวลาผมเล่นเกมไอ้นั่นอะ Attack on Titan อะรู้สึกเหมือนเลย ไม่ค่อยเหมือนเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงก่อนไม่จะปรับแล้ว น่าจะไม่มีคำหยาบนะ เกมนี้ไม่ใช้เน็ตนะ โอ้โห มืดก็มืดเกิน มืดก็คือแบบมองไม่เห็นอะโอ้โห โอ้โหข้างบนนี่ยังเหมือนอะ คือ นาเนมือ จิกาซูเซโม คุเรเต อิซึมิ ถ้าใครไม่ได้ดูก็ขอไปด้วยนะก็ จะมีการสปอยนิดหน่อยอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็ไม่รู้ ใช่ไหมติดต้นไม้ จะมีสอนโหลดนะสอนโหลดคลิปหน้าฮะ วันนี้วันที่ผมแคสก็วัน พุธโอเค ถ้าอยากให้ผมสอนโหลดก็ วันพรุ่งนี้วันพฤหัส แต่ผมว่าวันพฤหัสน่าจะไม่ได้ทำ ไม่อยากทำวันพฤหัสงั้นวัน พฤหัสไม่เอา จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ศุกร์เสาร์นะฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปเปิดหน้าอยู่นะฮะ ลูกศรไม่ไกลตรงวะ ตรงไหนวะ ดูผมเลย ลูกศรมันอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ก่อนไฟที่ก็ขึ้นเนาะ ซื้อโยคือ นาเนมือ ชิโอกา โซเรโม อือเซโม คิมิโม จะหายก็หาย เขาบอกว่านะฮะถ้ามันจะ drop มันก็ drop เยอะเกินนะ แต่บางทีมัน drop มันก็ drop แบบ drop บนหลังคาไงทำไมไอ้ ตอนนี้ตรงไหน ถ้ามันจะ drop บางทีมันก็ drop อยู่ในหมู่บ้านนะฮะ เปิดตัวน่าจะ2 นาทีฮะ ผมเกิดวันจันทร์ใช่ไหมวะเอ้ยอันนี้บอกยังว่าผมเกิดวันจันทร์ นี่ไงหมู่บ้าน ไอ้หมู่บ้านนี้ดีกว่าแต่ก่อน ผมอย่างเงี้ยผมจะตัดคลิปไปตอน เห็นอสูรดีกว่า ไม่ดีกว่า ขี้เกียจเปิดนะบางทีเวลาผมทำแบบเนี้ยคลิปมันก็ชอบแบบหยุดเนี่ยเห็นไหมมันชอบอยู่ข้างบนอ่ะ ลงมาแล้วไอ้เหี้ย อย่าบอกนะว่าบนหลังคา อยู่บนหลังคาจริงด้วย แล้วกูจะกระโดดลงไปยังไงเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย What? ตายแล้วเกิดใหม่เหรอ ดีจังเลย เกมมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะ เหมือนแบบ Attack on Titan แม่งฟันคอแม่งยากแต่ยากชิบหาย ถ้าจะใช้นะฮะ ถ้าจะเล่นนะ เล่นอัปเดตล่าสุดดีกว่า เซนิสึมันแบบ ผมชอบตัวเซนิสึนะ ไม่ชอบทันจิโร่อะ แต่ในเกมอะผมชอบทันจิโร่นะ เพราะว่ามันแบบ เวลากด ulti นะฮะ skill มันแบบ มันไวเลย มันไม่ต้องชาร์จ ซาสึเกะ ตายซะ เอาหายไปไหน แล้วก็ถีบชีพ ทันจิโร่ได้อีกานะแต่ฟังออก อันเนี้ยความจริงอะไอตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวที่ว่ามันเป็นนกกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบน่ะ อยู่ตรงเนี้ยผมบอกเลย เซนสึเป็นคนได้แต่ว่าทันจิโร่ฟังออกเซนสึฟังไม่ออก เซนสึเป็นคนขี้ขลาดนะฮะ ผมจะ spoil นิดนึงนะถ้าใครไม่รู้นะฮะ ถ้าใครดู ดาบพิฆาตอสูรแต่ไม่รู้ว่า เซนสึน่ะมันผมมันเป็นสีทองได้ไงเขาพูดมาก็คือแบบ อันนี้จากความรู้ส่วนตัวผมจริงๆนะ คือเซนสึมันโดนฟ้าผ่า นะฮะ เอาอีกสักตัวหนึ่งนะ อีกสักตัวหนึ่งคือจบเลยนะก็คือแบบ ปิดคลิป บ๊ายบาย see you again next time เพราะว่ามันก็มืดแล้วไม่อยากให้มันมืดเพราะมืดแล้วมันมองไม่เห็นจริงๆ คือแบบต้อง see you again next time นะฮะ ถามว่าผมอยากตัดคลิปไหมผมอยากนะแต่เกมนี้มันเสียตรงที่ว่ามันมืด ก็มืดแล้ว oh my god เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูตรงเขานะเผื่อมันมีไหม ปาบาลี ผมจะลองขึ้นเขาดูนะว่ามันจะทำได้ไหม ภารกิจน่ะ โอ้โหมืดแล้ว ขึ้นเขาไปได้ไหม นี่ผมหมุนเรื่อยๆนี่ผมกดตัวดีนะถ้าใครยังไม่เคยเล่น ชื่อ การ์ตูนนี้คือชื่อว่ามิคุโซะไกบะนะฮะหรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง มิคุโซะไกบะนะฮะอย่าทำผิดๆเหมือนกับมิคุโซะไกบะเหมือนกับผมนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พิฆาตอสูรจ้า ลาเส้นงานเฮ้ยคนละเรื่อง ไปแหละ see you again next time เฮ้ย